สวัสดีค่ะ กับข้าวเฮามื้อนี้สิมีไข่เจียวกินง่ายๆ ปลาทูทอด เฮ็ดแบบกะทันหัน มื้อนี้อยากกินปลาทูทอดกับไข่เจียว ฟังเสียงหมอลำพ่อใหญ่ทองลาวเปิดพร้อม กินง่ายๆ มื้อนี้ โอ้ย ผู้ตำพริกก็ออกไปตำข้างนอก เพิ่นว่ามันดังติเนาะ ตำปกๆๆๆ คิดบ่พ้อว่าสิกินหยังมื้อนี้ โอ้ย กินไข่เจียวปลาทูทอดนี่ล่ะ มันแซ่บ ขาดอยู่อย่างเดียวคือข้าวเหนียว เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้กินจักเทื่อนี่ ได้ไปเมืองชลเด้อ สิเฮ็ดข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวกินเบิ่งกับปลาทูทอดนี่ เด้อ มากินนำกันเด้อ ปลาทูทอด ไข่เจียว ตำแจ่วจ้ำ เมนูของเฮามื้อนี้ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ซะ มันจั่งเรียบร้อยไว ลูกสาวก็มานั่ง นั่งเหงาซอกงอกอยู่ ถืกยาสลบ หมู่แต่มื้อวาน คุณหมอเพิ่นมาทำหมัน ตาลิตนนางหน้าเหงาหน้าเศร้าอยู่ โอ้ คนตำแจ่วก็ไปตำอยู่พุ้น ตำอยู่ไกลแฮงเพิ่น สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้แน่เด้อ รูปหล่อสุดสวยทั่วโลก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย